หลายคนมาเจอทีมผมหรือมาดูช่องผมเฮ้ยตีกี่ทีกี่ทีก็แพ้เขาก็มาส่องทีมผมเอ๊ะมีอะไรที่มันดูดีและเขานำไปปรับใช้เหมือนกันครับผมนั่นก็คือนาฬิกาปู่หนึ่งวินี่นั่นเองหลายคนก็ต่อต้านไม่ไหวก็เข้าร่วมมันเลยละกัน คนนี้บอกได้เลยว่านาฬิกาปู่ก็เปลี่ยนตามผมมาเหมือนกันตอนแรกเขาใช้แค่ สอง จุดนะสำหรับกูดาวก็เปลี่ยนเป็น สาม จุดเช่นเดียวกันเพราะว่าทนไม่ไหวเวลาเจอทีมผมตีไปลุยกันดีกว่าดูนาฬิกาปู่นะผมปล่อยตัวไวจัดๆเลยนะครับทำให้ก่อนเปลี่ยนทีมเนี่ยผมสามารถปล่อยนาฬิกาปู่ได้ถึง สาม ชุดเลยนะครับผมสามชุดนี้ถ้าปล่อยเบิ้ลสามชุดนี่ก็ หก ตัวไปแล้วนะคือติดไวมากๆครับผมอ่าดูนาฬิกาปู่เอาแล้วถึกมากๆด้วยครับผมถ้าใส่ต้า skill เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับโอเคผมกดน้ำตาไปก่อนแล้วกันนะมามามานาฬิกาปู่ครับผมมาเป็นตับนะผมตัวเนิร์ดน่าจะติดแล้วเรียบร้อยหรือเปล่ายังไงดีน่าจะติดแล้วครับผมปล่อยตัวออกมาช้าขนาดนี้สำหรับฝ่ายตรงข้ามบอทนะครับผมเรียบร้อยครับนาฬิกาปู่เป็นฝูงยืนค้ำหน้าและก็น่าจะ จี จี นะครับผมโอ้โหเขากดมาตะยืนนะแต่บอกได้เลยว่ายื้อไม่อยู่หรอกนะพอคุณปล่อยตัวไม่ได้ยังไงเราติด combo ตัวหนืดจากนาฬิกาปู่นะครับผมแถมผมยังใส่ตัวหนืดมาอีกห้าตัวนะครับไม่มีทางที่จะต่อต้านครับผมต้องเข้าร่วมเท่านั้นแหละถึงจะชนะได้นะครับโอเคตาที่หนึ่งผ่านไปครับโอ้โหชนะสบายๆเลยนี่ครับเคล็ดลับที่ทำให้ผมจบลีกมาสเตอร์หนึ่งได้ทุกสัปดาห์เอง